เป็นนะเราอ่ะผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วนะเราอ่ะแล้วต้องรอ
ใช่ค่ะถ้าตัวผู้ล้มก็คือเรียบร้อย มีเนื้อ
ค่ะ
หู ขา แล้วก็หัวหนัง
ตื่นเต้น จะเป็นการกินเนื้อกระต่ายครั้งแรก ป่าท้าลองทำวันนี้นะคะเนยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ฟาร์มกระต่ายเนื้อมีนบุรีค่ะวันนี้จะพามาดูวิธีการเลี้ยงกระต่ายเนื้อเพื่อนำไปแปรรูปและส่งขายนะคะตอนนี้อยู่กับน้องกิฟและน้องกิฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องกิฟค่ะที่นี่เลี้ยงกระต่ายไว้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ แปดสิบ ตัวได้ค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ส่วนอื่นๆที่มีรับซื้อมาก็ร้อยกว่าตัวค่ะ
มีกี่สายพันธุ์คะที่นี่
มีสายพันธุ์ที่ทำเนื้อสายพันธุ์เดียวค่ะ คือนิวซีแลนด์
และแต่ละวันค่ะทุกๆวันเนี่ยต้องทำอะไรบ้างในการเลี้ยงกระต่ายค่ะ
ตอนเช้าค่ะ ก็คือมาดูแลสุขภาพน้องแล้วก็ให้หญ้าน้ำ แล้วตอนเย็นก็จะให้เป็นอาหารเม็ด แล้วก็เติมน้ำ
อืมแล้วอาหารเช้าที่เป็นหญ้ากับอาหารตอนเย็นที่เป็นเม็ดมันต่างกันยังไงอะคะ
อาหารเม็ดก็จะมีผลต่อเนื้อด้วยค่ะ ถ้าเราให้อาหารหมูอะค่ะ มันจะมีไขมันเยอะทำให้ผสมยาก
อืมคือหลักๆคือกระต่ายที่จะขายก็คือต้องเป็นเนื้อเยอะกว่ามันถูกไหมคะปริมาณที่เราจะให้เขาอะค่ะอย่างหญ้านี่ต้องให้ประมาณเท่าไหร่คะ
ผสม ใช่ค่ะ ให้หนึ่งกรัมค่ะ
หนึ่งกำมืออย่างนี้เหรอ
ประมาณหนึ่งกรัมใช่ค่ะ
แล้วก็ต้อง
แล้วก็ม้วนไม่ให้มันหลุด
อ๋อม้วนอย่างนี้ไม่ให้หลุดแล้วก็หย่อนไปให้น้องได้เลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วที่ได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่อะคะ
คือปั่นหญ้าค่ะ เพื่อทำอาหารเม็ด ก็จะมีส่วนผสมของอาหารนะคะ ที่พ่อผสมเพิ่มเข้าไป
อ๋อ
เพราะว่าเราจะผลิตอาหารเอง
ในการทำอาหารเองจะทำให้ผู้เลี้ยงสามารถกำหนดสูตรอาหารด้วยตัวเองค่ะเพราะน้องกิฟบอกว่าหากเปลี่ยนสูตรอาหารบ่อยๆก็อาจจะทำให้กระต่ายท้องเสียได้นั่นเองค่ะน้องกิฟขานี้เราย้ายมาอยู่ในโซนของ
พ่อแม่พันธุ์ค่ะ
เลือกยังไงคะพ่อแม่พันธุ์
เลือกตัวที่สมบูรณ์ค่ะ น้ำหนักไม่เยอะเกิน ไม่อ้วนเกินนะคะ
ค่ะ
น้ำหนัก สองกิโลได้ค่ะ สองกิโลถึงสามกิโล
แล้วในการผสมพันธุ์เราต้องดูยังไงว่าตัวไหนพร้อมไม่พร้อม
มันจะคึกอะค่ะ
จะคึกเหรอคะ
เราก็จับผสมได้เลย
คึกเหมือนตัวข้างหลังนี้ปะคะ
ใช่ค่ะ
ดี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 ก้นอยู่เดี๋ยววันนี้ขอดูวิธีการผสมพันธุ์กระต่ายหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของไฮไลท์ในวันนี้คือดูการผสมพันธุ์ของน้องกระต่ายนะคะ
ค่ะ
อันนี้หนูจะเอาตัวไหนผสมกับตัวไหนคะ
ตัวเมียฝั่งนี้ค่ะ ผสมกับตัวผู้ฝั่งนี้
ตัวเมียแล้วตัวไหนที่คึกอะคะ
ตัวนี้ค่ะ มันตอนเช้ามันจะกระโดด
อ๋อ
กระโดดทั่วกรงเลย
ค่ะก็คือตัวเมียจะกระโดดจะคึก
ใช่ค่ะ
ไหนลองเอามาผสมกันสิเมื่อกี้ไม่กล้าจับค่ะเพราะว่า อ่าเริ่มแล้วค่ะว่าตายแล้ว <laughs> น้องตัวเมียก็จะแบบว่าตัวเล็กๆให้พี่ตัวผู้ขี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานค่ะ ประมาณไม่ถึงห้านาทีค่ะ
ก็คือผสมเสร็จ
เนี่ยตัวเมียเขาจะกระดกก้นขึ้นมา
เอาผิดทางลูกผิดทางผิดทางนั่นหัว หัวค่ะ การผสมพันธุ์ของกระต่ายจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที เมื่อกระต่ายตัวผู้ล้มลง ก็หมายความว่าภารกิจเสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ซึ่งกระต่ายที่พร้อมนำไปแปรรูปจะต้องมีน้ำหนักประมาณ สองกิโล สะอาดปลอดโรค ส่วนตัวที่มีน้ำหนักเยอะเกินไป จะไม่สามารถแปรรูปหรือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ ทางฟาร์มจะเลี้ยงเอาไว้จนสิ้นอายุขัยอย่างเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ
Baby face นะเราอ่ะผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วนะเราอ่ะ
ด้านสินค้าแปรรูปก็จะมีอยู่หลากหลาย สามารถบริโภคได้ทั้งคนและสัตว์ อย่าง หู ขา หนัง และหัว เหมาะสำหรับกลุ่มคนเลี้ยงสุนัข หรือสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆ ส่วนเนื้อของกระต่ายที่ทำไว้ก็เพื่อให้คนได้นำไปรับประทานนั่นเองค่ะ
ราคาขายมีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
กิโลขายเป็นกิโลค่ะ กิโลละสามร้อยห้าสิบบาท
ทุกส่วนราคาเท่ากัน
เนื้อค่ะเนื้อ
อ๋อเฉพาะเนื้อ สามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
บาท
ใช่
และเนื้อแบบนี้ที่คนบริโภคได้
ใช่ค่ะ
เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างคะ ที่เราเคยกิน
นี่เลยค่ะ ลาบกระต่าย <chuckles>
แล้วกระต่ายมาขนาดนี้ทั้งทีต้องชิมแล้วล่ะ เอาเลยไหม
เอาสิรออะไรอ่ะ
ตื่นเต้น จะเป็นการกินเนื้อกระต่ายครั้งแรกของหนูนะคะ แต่จริงๆดูด้วยตาเปล่าเขาก็เหมือนเนื้อไก่เหมือนกันนะคะ อืม มีความหนึบเหมือนเนื้อไก่จริงๆค่ะ แต่มันแค่หนึบกว่า เหมือนเราทานอกไก่
ใช่
และสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อเนื้อกระต่ายหรือส่วนอื่นๆของกระต่ายติดต่อได้ช่องทางไหนคะน้องกิฟ
เพจฟาร์มกระต่ายเนื้อมีนบุรีค่ะ
ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองบริโภคเนื้อกระต่ายนะคะ ก็ติดต่อกันมาได้ค่ะ ส่วนปากท้องลองทำครั้งหน้าเนิร์ดจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพอะไรนั้นติดตามชมกันด้วยค่ะ วันนี้เนิร์ดและน้องกิฟลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ